ล่าสุดลบภาพทิ้งหมดนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ IG สำหรับบอสแคทอาทิตยาอันนี้เป็นชื่อเพจของเขาหลังจากที่ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งตนเองกับทางครอบครัวเอาภาพมาโพสต์เอาไว้ในชุดของตำรวจว่าที่ร้อยตำรวจเอกนะครับติดดาวดวงที่3จนถูกวิพาก์วิจารณ์อยากกว้างขวางณนะขณะน,นี้เธอลบเรื่องนะครับพอลบปุ๊บชาวเน็ตก็ออกมาวิพากวิจารณ์ซ้ำก็ไปอย่างกว้างขวางนะครับบอกว่า ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมแต่ประการใดนะครับเท่านยังไม่พอเธอได้มีโอกาสไปชี้แจงกับทางไทยรัฐออนไลน์นะครับเธอยือนยันแบบนี้นะคุณผู้ชมฟังดีๆนะเธอยือนยันบอกว่าที่มองว่าเอาเวลาไปขึ้นเวทีร้องเพลงหรือประกวดนางงามนั้นเนี่ยนะครับไม่เคยเอาเวลาราชาการไปเบียดบงังตนเข้างานทุกวันตามเวลาราชาการทํางานส่วนตัวเฉพาะหยุดเสาร์อาทิตย์หรือหากไม่ติดเวรเท่านั้นไม่เคยเอาเวลาราชาการมาใช้บางครั้งติดงานอยู่ต่างจังหวัดต้องบินไปกลับ มาทํางานหรือนั่งรถกลับมาทํางานทุกครั้งส่วนใหญ่ก็ขึ้นแสดงบนเวทีประมาณ 4- ี่ถึงห้าทุ่มไม่มีเวลาราชาการเลยนะครับลบรูปล,ลบภาพทิ้งหมดนะทิ้งหมดชาวเน็ตบอกลบไม่ได้ช่วยให้ลืมแต่เธอก็ยืนยันนะว่าเธอมีที่มาที่ไปอย่างถูกต้องพ่อเนี่ยก็ยืนยันว่าเธอเข้ามาอย่างถูกต้องตามระเบียบตามกฎกตรอตามที่โคศกตรอเนี่ย แถลงเอาไว้ส่วนที่บอกว่าเฮ้ยเธอเป็นนางงามเธอเป็นนักร้องจะเอาเวลาเนี่ยไปทํางานตำรวจตำรวจเอามาหาเงินหาทองตอนนี้หรือเปล่าเธอบอกไม่เคยนะครับเธอแยกแยะระหว่างเวลาในราชการกับนอกราชการออกจากกันแต่หลังจากนั้นสังคมกําลังจับตามองกําลังขุดกําลังตรวจสอบเป็นอย่างหนักเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy ยุคนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของออหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คาว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน y o u t u นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง INBOX พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่าหน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วกม็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้าหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกําลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะฉนั้นกาแฟ EC Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ําตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโ,โกโก้น้ําส้มน้ํามะพร้าวสมไม่ทุกแบบนะครับเพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขาเราทางานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคนดูแลสุขภาพความทรงจําสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได,ได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทํากิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับแล้วก็ทํากิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทําแบบนี้มาตั้งแต่ใครแหนมแล้ ขายไส้ั่ววันนี้ทํากาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นนี่มันได้อะไรขึ้นมานะครับองค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ําค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทําเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะนี่ฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง300ร้อะไรสบาท1ชุดมี12ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็อินบ็อกซ์ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบ Russians. บเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับผมในวัยที่กําลังจะอายุใกล้40ปีก็ต้องบํารุงกันสักหน่อยเห็ดลิ้นจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต,ต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พากินสันและบํารุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตะเกะฟื้นฟู ool, และเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพากินสันออลไซม์ซึมเศร้าและเสริมความจําให้ดีขึ้นทังเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจําหัวชิโครี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A อบำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 ินะครับบำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทํางานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจําระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือดหัวใจนะครับทำให้ร่างกายเด่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทําข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟาให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟาทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟาผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมีโอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะวิเสิร์ชเนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแค่แน่นอนนะฮะอย่างที่ผมบอกไะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตามผ่องใสมากขึ้นนะครับน้าหนักผมก็ลงนะแต่ผมทําหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกําลังกายควบคุมอาหารเ,เลือกของที่มีประโยชน์เนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แนะ่นอนนะค,คุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวนะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรืออินบ็อกซ์นะครับชุดละ390บาท ท่านั้นขอพรกคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News Easy ยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชมและจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ